สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านขนมโกรดครับขนมโกรดหลังหอประชุมจังหวัดสุรินทร์ครับ เห็นว่าช่วงก่อนผมก็มาอุดหนุน แต่ตอนนี้เพิ่งได้มากินอีกรอบหนึ่งครับผม เออ เออสมัยก่อนท่านผู้ว่า ผู้ว่าผู้ว่าไกรสอนก็มาชิมบ่อยครับผมตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ ถือว่าได้ผ่าน ผ่านมาก็ไม่พลาดครับขนมโกรด ขนมโกรดไส้ถั่วไส้มะพร้าวครับผมอ่า อาหารอาหารบ้านๆครับ ของโบราณจากสุรินทร์ครับหลังหอประชุมจังหวัดสุรินทร์ครับผมเนี่ย นี่เลยครับ นี่ นี่ของแท้คือขนมโกรดนะครับผมเนี่ยนี่นี่นี่ นี่ครับเนี่ย ร้อนๆจากเตาเลยครับผมเนี่ย มาอุดหนุนก็ได้นะครับ หลังหอประชุมจังหวัดสุรินทร์ครับ ขนมโกรดขนมโบราณของจังหวัดสุรินทร์ครับผม มาในเมื่อ ในเมื่อเหยี่ยวข่าวมาวันนี้เราก็ต้องมาอุดหนุนมาพี่พี่จัดให้หน่อยเลยผสมกันเลยครับพี่ ครับ อ่า
ใช้ใช้ด้วยกันที่แยกกัน
โอเค อ่าใส่ด้วยกันนะครับผม อ่า คนสุรินทร์ไม่ทิ้งกันเขาว่า อ่าขนมกรวยนะครับ แบบบ้านๆครับ จัดผสมเลยอย่างละยี่พี่ ครับเช้าเช้านี้ขอให้พี่เฮงๆเด้อ เฮงๆครับผม บารมีกำไรทองครับผม สวัสดีครับ